คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับเม็ดเดียวได้อยู่ที่เก้า ศูนย์นะครับโทษที เม็ดเดียวได้อยู่ที่ศูนย์เจาะศูนย์เก้านะครับเต็มคาราเบลนะครับ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับที่มีความโชคดีนะครับไทยก็ฟันหนึ่งสาม ลาวก็ฟันศูนย์เก้านะครับ ก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรมังกรทองนะครับ แอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่านะครับกับสูตรมังกรทองแอดก็ทำเต็มที่ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดเดือนหกนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพฮัก เดือนหกแล้วนะครับผมก็เดินทางมาถึงครั้งที่เจ็ด เจ็ดครั้งนะครับก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับเข้าตามสูตรตามตำรา นะครับเด้งๆงวดก่อนก็แตกสามตัวห้าศูนย์เก้า รอบนี้ก็เก้าศูนย์ตัวเจาะนะครับเม็ดเดียวศูนย์นะครับข้อสอบออกอยู่ที่สองเก้าหนึ่ง สองศูนย์เก้านะครับบางที่สองเก้านะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็หนึ่งเก้าบางที่ก็หนึ่งสองนะครับข้อสอบล่างแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะครับของลาวพัฒนา นะครับ สำหรับข้อสอบบนออกสองศูนย์เก้านะครับชุดวินแตกสามตัวนะครับมังกรทอง สำหรับเม็ดเดียวแอดคิมได้ศูนย์เจาะเข้าศูนย์เก้าก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรจากทางช่องนะครับผมสูตรมังกรทองนะครับ ก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับ แอดก็มีสามสูตรในการบวกลบนะครับเป็นสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินนะครับแล้วก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับผม สำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้ใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับเป็นเลขกำลังวันนะครับก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนแอดคำนวณให้วันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคาร นะครับก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับข้อสอบไทยนะครับแอดจับได้สองกับสาม นะครับสาม หนึ่งนะครับเจาะให้เข้านะครับผมเลขผสมก็ถือว่าผ่านนะครับเลขศูนย์ก็มานะครับถ้ามาห้าสามศูนย์แตกสามตัวเลยชุดวินข้อสอบไทย หลังจากไทยเสร็จนะครับก็มาเป็นข้อสอบลาวออกวันจันทร์นะครับแอดจับได้ศูนย์กับเก้า นะครับเม็ดเดียวศูนย์เจาะเก้าศูนย์ให้ด้วยนะครับ ชุดวินแตกนะครับสองเก้าศูนย์นะครับก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับ สำหรับต่อไปก็จะเป็นวันพุธนะครับผมก็จะมีเลขสี่เลขแปดเลขสองเลขห้าเลขเก้า หนึ่งกับศูนย์คือเลขส่วนเกิน สามารถนำมาจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับแอดก็จะคัดลงชุดวินในตารางนะครับผม อ่าหกตัวนะครับชุดวินหกตัวพอนะครับ ตามข้อสอบที่ออกเจ็ดตัวไม่ได้นะครับแปดตัวก็ไม่ได้ เก้าตัวก็ไม่ได้นะครับสิบตัวยิ่งไม่ได้เดี๋ยวสิพี่น้องจะว่าเอานะครับเลขสิบตัวไม่เข้าก็บ้าบอกะละมังนะครับ ก็จะมีนะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับอ่าเลขเก้านะครับผม เก้า แปดแล้วก็ห้า นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า แปด ห้านะครับผม สำหรับเม็ดเดียวนะครับชอบค่อยตามนะครับสายวิ่งสายรูด สูตรบวกออกมาได้ที่สุดก็คือเก้า นะครับ อ่า สำหรับเก้านะครับผมเน้นนะครับ เน้นเจาะ จะเจาะให้ประมาณสามคู่นะครับจะมีศูนย์ เก้า นะครับหนึ่ง เก้า แล้วก็สอง เก้าเอาหนึ่ง เก้าไปเขียนหนึ่ง หกพุทโธพุทธัง นะครับก็จะเป็นสอง เก้านะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับใน กลุ่มของเราจะเจาะให้ห้าคู่นะครับ หรือพี่น้องนะครับผมที่กลัวพลาดก็จะเป็นศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า แปด เก้า ห้า เก้า สี่ เก้าที่คัดออกก็ได้ นะครับก็อย่าลืมมันกลับหัวนะครับแอดจะกลับให้นะครับถ้าถ้ามา มันชอบกลับหัวนะครับอ่า ถ้าใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่นะครับหกกับเก้ามันตัวเดียวกันก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าเด่นเก้านะครับ สำหรับตัวที่สองนะครับผมมีสีพี่น้องที่เคารพรักนะครับเน้นเจาะ เจาะอยู่ที่ศูนย์นะครับจะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง แล้วก็ศูนย์แปด นะครับประมาณนี้นะครับสามคู่ นะครับหรือ เอฟ ซี พี่น้องกลัวพลาดก็จะเป็นศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะครับทั้งทั้งบ้านแอดคิมนะครับผมจะเจาะห้าคู่ นะครับจะมีเลขผสมด้วยบางทีนะครับตามนี้นะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะออกมาให้จับคู่ในตารางได้เลยนะครับงวดที่แล้วชุดวินตารางแตกนะครับสองศูนย์เก้านะครับสามตัว ศูนย์เก้าก็แตก สำหรับสูตรเจาะสี่ตัวนะครับเด่นๆนะครับแอดจะใช้เลขผสมด้วยนะครับก็จะเป็นสี่แปดศูนย์หนึ่ง นะครับศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์ นะครับก็จะเป็นอยู่ที่แปดสาม เก้าเก้า นะครับ สำหรับหกตัวนะครับจะเป็นอยู่ที่สอง แปดศูนย์หนึ่งห้าเก้านะครับประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบหกตัวนะครับ สำหรับเบิ้ลก็ระวังอ่ะเก้าเก้า เก้ากับหกตัวเดียวกันกลับให้ด้วยนะครับแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะครับโอศูนย์ศูนย์โทษที ประมาณนี้นะครับสำหรับเบิ้ล ตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับงวดที่แล้วก็เม็ดเดียวเก้าเจาะเก้าศูนย์เต็มคาราเบลชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามทางช่องด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีโชคมีชัยด้วยกัน สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามาใหม่ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินมานำเสนอนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้นะครับรูดเก้ากับศูนย์อันนี้นึกว่าเม็ดเดียวโทษทีเนาะเน้นรูดเก้ากับศูนย์ ไอ้คิมเขียนไม่ไม่สุดเนาะ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับอยากได้ข้อสอบนะครับเลขเม็ดเดียวหรือว่าข้อสอบเลขวิ่งคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดจะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปคลิปต่อไป สำหรับวันนี้แอดมินเขียนโชคพลขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ